ตัว MStar Q1 นี้นะคะ มาพร้อมกล้อง 360 องศา ระบบของเขานะคะ อย่างที่เดิมๆมาอย่างที่น้องมิ้นบอกนะคะ ครบเซตหมดเลยนะคะ ตัว JBL เนี่ยของเดิมๆลำโพงขับ 8 ตัวเนี่ยใช้ได้หมดเลยนะคะ มาพร้อมฟังก์ชันกล้องถอยจากเดิมจากศูนย์นะคะ แล้วก็ระบบ control พวงมาลัยนะคะ การใช้งานของเขาเดิมๆได้หมดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้องมินเช่นเคยนะคะ วันนี้น้องมินมาพร้อมกับตัว New Fortuner นะคะ ตัว TRD มาพร้อมกับเครื่องเสียง JBL เดิมๆนะคะ ทั้งหมดลำโพง 8 ตัวเลยนะคะ อยากบอกว่าลูกค้ามาติดตั้งตัวจอ MStar Q1 นะคะ พร้อมกล้อง 360 องศานะคะ อยากบอกว่าตัวรุ่นนี้สามารถรองรับและขับเสียงของเดิมของตัว JBL เนี่ยได้ครบฟังก์ชันหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมด้านในค่ะว่าหลังจากติดตั้งกันไปแล้วเนี่ยการใช้งานแล้วก็ระบบเสียงเดิมๆเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบไหนนะคะ เดี๋ยวมารับชมด้านในเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ภายในคอนโซลเรียบร้อยแล้วนะคะ ของตัว New Fortuner ตัว TRD นะคะ การใช้งานของเขาจุดเด่นอย่างที่น้องมิ้นบอกไปนะคะ หลาย ๆ คลิปก็คือว่าของเขาเนี่ยมาเน้นมาทางเรื่องกล้อง 360 องศานะคะ มุมมองของกล้องเนี่ยเห็นได้ถึงคะคมชัดมากนะคะ รอบทิศทางกันเลยทีเดียวนะคะดู YouTube แล้วเวลาลูกค้าเนี่ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะ ตัวระบบกล้อง 360 องศาเนี่ยมันจะตัดให้อัตโนมัติเลยนะคะเดี๋ยวมิ้นลองให้ดู เลี้ยวซ้าย กลับมานะคะ การประมวลผลนะคะ ก็ยังเล่นต่อเนื่องนะคะ ของตัววิดีโอนะคะ ตัวภาพไม่ delay นะคะ เวลาดาวน์โหลดเนี่ยใช้เวลาเต็มที่นะคะ 1-2 วิเท่านั้นทีนี้ลองเลี้ยวขวามั่ง แล้วกลับมาค่ะ เห็นไหมคะ ระบบของเขาเนี่ยคือมันจะเด้งอัตโนมัติเลยนะคะ ไม่ทำการ delay เลย ต่อให้ลูกค้ารอเต็มที่นะคะ แค่ 2 วินาทีเท่านั้นนับได้เลย 1 2 นะคะ ทีนี้มาดูเรื่องกล้องถอยกันบ้าง ปึ๊บเห็นไหมคะ คมชัดด้วย ส่วนตัวแอปพลิเคชันต่างๆ ก็เหมือนระบบ Android ทั่วไปนะคะ ลูกค้าดาวน์โหลดได้ที่ระบบ Play Store เลยนะคะ เห็นไหมคะ เยอะแยะเลยนะคะ การแบ่ง2หน้าจอก็เช่นกันนะคะ ลูกค้าก็สามารถที่จะแบ่งได้นะคะ เหมือนตัวเครื่องเสียงทั่วไปเช่นกันค่ะ นี่ดูแผนที่ไปด้วยนะคะ ดู YouTube ไปด้วย จุใจมากๆนะคะ และอยากบอกว่าการประมวลผลของเขาดีจริง ๆนะคะ ต่อให้เดินทางไปด้วยนะคะ แล้วก็ดู YouTube ไปด้วยเนี่ยภาพก็ไม่กระตุกด้วยนะคะ ส่วนความละเอียดของตัวเสียงนะคะ Equalizer ของเขาอยู่ที่ 40 แบนด์นะคะ 4 หน้า ลูกค้าปรับจุใจนะคะ นี่ปรับได้เยอะหมดเลยนะคะ มี mover รอบทิศทางนะคะ ลูกค้าอยากปรับเสียงอะไรปรับได้เลย ตัวจอ MStar Q1 นะคะ ตัวเลนส์ของตัวจอนะคะ เป็น QLED นะคะ คุณภาพของเขาเนี่ยอยู่ที่ 4K 8K นะคะ รองรับภาพความละเอียดสูงมากเลย ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อยากบอกว่า MStar Q1 เนี่ยตอบโจทย์นะคะ ฟังก์ชันเดิมๆนะคะ แม้กระทั่งตัวเนี้ยที่เป็นเครื่องเสียงเดิมลำโพงเดิม JBL เนี่ยเขายังรองรับนะคะ คืออยากบอกว่าเขาดีจริง ๆนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ โทรสอบถามได้ที่ 064-235-2224 นะคะ หรือจะทัก inbox มาถามก็ได้นะคะว่ารถรุ่นไหนสามารถใส่ได้รุ่นไหนได้บ้างใส่จอขนาดไหนได้บ้างนะคะ ลูกค้าสามารถทักเข้ามาสอบถามได้เรื่อยๆเลยนะคะร้านตั้งอยู่ที่ซอยวัดลาดปลาดุกเข้ามา 4 กิโลเมตรนะคะ ติดกับบิ๊กซีมินิเลยสังเกตง่ายๆติดถนนเมนเลยนะคะ แล้วก็ทางช่องมีช่อง YouTube ด้วยนะคะ ติดตามได้ที่ Perfect Car Audio เลยนะคะ ลูกค้าสามารถไปกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะน้องมินต้องขอตัวลาไปพร้อมกับตัว New Fortuner TRD นะคะ เครื่องเสียงครบทุกฟังก์ชันของตัว JBL นะคะ ติดตัว MStar Q1 พร้อมกล้อง 360 องศานะคะ ยังไงสำหรับวันนี้นะคะ น้องมินต้องขอตัวลาค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ